สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะ กับอาจารย์พิมพรสวรรค์
ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์นะคะ
ค่ะ
หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนจนถึง สิบหก ตุลาคมค่ะ
ค่ะ
ถ้าคุณทราบลัคนาให้ดูลัคนาควบคู่กับราศีจะแม่นยำมากๆนะคะ
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณในเดือนตุลาคมบ้างคะ
อือฮึ
เราสองคนวันนี้มาในธีมของทางม้าลาย
อ่าฮะ
เมื่อไหร่ที่ควรจะชะลออย่าเพิ่งข้าม เมื่อไหร่ที่ควรจะข้ามไป
<laughs> ค่ะ
แล้วข้ามไปอย่างปลอดภัย
ค่ะ
แล้วข้ามไปแล้วเจออะไรบ้าง
อืม
เรามาดูกันค่ะ
มาเลยค่ะ จะบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนการเงินของเขาคุณน้อยหืม
อื ม
เป็นเดือนการเงินที่จะบ่งบอกว่าเงินน่ะดีแน่นอนนะเงินน่ะดีแน่นอนย้ำเป็นสิ่งที่สองเลยคือกันเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ปลายปีที่แล้วเนี่ยโดนโกงนะโดนโกงโดนอะไรมาเยอะมากโดนเอาเปรียบ
ค่ะ อืม ค่ะ
ในเรื่องการเงินเนี่ยมาเยอะมาก
อืม
จะบอกว่าจังหวะชีวิตที่ดาวราหูเนี่ยย้ายออกจากการงานปุ๊บส่งผลให้การงานไม่อริปุ๊บ
ค่ะ
การงานเริ่มสว่างคือจังหวะการงานสว่างการเงินก็เริ่มดีขึ้น
ค่ะ
จากนี้เป็นต้นไปเหมือนตัวเขาเองมีบทเรียนแล้วคุณอ้อย
อืม
เขาจะไม่กลับไปเหมือนเดิมอีกแล้ว
ระวังมากขึ้น
ใช่เขามีเกราะกำบัง
อืม
เขาเริ่มรู้สึกเข้มแข็งขึ้นมาแล้วเมื่อก่อนคือปิดประตูร้องไห้
อืม อืม
เดี๋ยวนี้เปิดประตูฉันก็ร้องได้ <laughs> ไม่ใช่นะ
อืม เอาเป็นว่าเปิด เปิดประตูไปเจอสิ่งใหม่ๆดีกว่านะคะอืม
ค่ะนะจะบอกว่าเดี๋ยวนี้เขาเป็นคนใหม่แล้วค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเราคบกันแล้ว
อืม
นะมาเริ่มกันในเดือนการเงินของเขาในวันที่เก้าตุลาค่ะ
ค่ะ
ดาวอังคารค่ะคุณขาย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนคู่
ค่ะ
ส่งผลทำให้อะไรมรณะปัตตนิแล้วก็สหัชชะคือเรียกได้ว่าคู่ครองของเขาเนี่ยนะพิมพ์ต้องบอกว่าเขาเลือกมาแล้วเพราะเขาเชื่อดิฉันเขาเลือกดิฉันมาแล้ว
อืม อืม เหรอ
เออเขาเลือกดิฉันมาแล้วเพราะอะไรเพราะว่าคู่เขาเนี่ยมาเขาเรียกว่าปุตะเป็นน้องปัตตนินะแล้วดาวประจำเรือนปุตะมาอยู่พันธุ
ค่ะ อืม อืม
ส่งผลทำให้ตัวเขามีความชัดเจนในเรื่องคู่มารู้สึกจะ สองถึงสาม เดือนแล้ว
ค่ะ
คือเขาเลือกมาแล้วเขามีความชัดเจนเขาอะไรมาก็แต่แล้วแต่นะ
ค่ะ
แต่มรณะคือย้อนกลับไปคิดถึงเรื่องเก่า
อืม
อืมเหมือนกับปลายปีอ่ะคุณอ้อยนึกออกไหมเหมือนกับโอ้ยรีไว้กับปลายปีแล้วฉันอะไรยังไงหรืออะไรแบบเนี้ยคือถึงบอกว่าอย่ายึดติดคุณอย่ายึดติดเพราะคุณน่ะก้าวออกมาแล้ว
ค่ะ อืม ย้อนรำลึกถึงเรื่องเก่าๆรำลึกได้แต่ว่าต้องเป็นรำลึกในสิ่งที่จะมาเป็นบทเรียนไม่ใช่ว่ากลั่บไปจมอยู่ในกับเรื่องเดิมๆเศร้าเหมือนเดิมอะไรเงี้ยไม่ต้อง
เออเพราะอืม ใช ใช่คือใช่คือพิมพ์จะบอกว่าความรู้สึกดีๆเรามีให้กันได้แต่การปรับเปลี่ยนสถานะหรือการลดสถานะหรือการเรียกได้ว่าเริ่มต้นกันใหม่แล้วเนี่ยอย่าเอาเรื่องเดิมๆกลับมา
ค่ะ อืม อืม
หวนคืนกลับมาให้มันเป็นปัญหากับเราอีกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณน่ะในเรื่องความรักหรืออะไรก็แล้วแต่ในเรื่องคู่ครองเนี่ยมันจบไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็มีความสบายใจในช่วงเวลานี้ได้แล้วอย่าพยายามคิดมากถึงเรื่องเก่าๆนะคะอืมแล้วพอมาวันที่สิบตุลาค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ดาวพุธนะคะมาทับตัวดาวพุธกลับบ้านมาเป็นเกษตรอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ส่งผลทำให้ตัวเขามีกำลังไปในเรื่องการงาน
อืม
เพราะการงานไม่มีดาวราหูอยู่แล้ว
ค่ะ
ตัวเขาเองรู้สึกว่าการงานเริ่มมาเต็ม
ค่ะ
แล้วการงานมีคนเข้ามาช่วยเหลือด้วยแล้วการงานมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่บ่งบอกว่าเฮ้ยฉันเหมือนกับว่าฉันคงจะต้องทำอ่ะเออทั้งๆที่ฉันก็รู้สึกฝืนตัวเองว่าเฮ้ยเพราะดาววินาศมาทับตัวด้วยแบบ
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดีกว่าหรืออะไรอย่างนี้ดีกว่าแต่พิมพ์บอกเลยนะเดือนการเงินน่ะมันยิ่งต้องทำเพราะทำแล้วเงินมันเข้าไง
อืม ค่ะ อืม
เออส่วนสำหรับเดือนไหนที่มันไม่ควรทำเราจะมีการบอกกันอีกทีนึงแต่เดือนการเงินแบบนี้เนี่ย
อืม
ทางม้าลายคู่เนี้ยให้คุณน่ะ
ข้ามได้เลย
ข้ามได้เลยไม่ต้องรออะไรทั้งนั้นอืมข้ามได้ทันทีใช่แล้วมันจะทำให้คุณไปถึงเส้นชัยได้เร็วขึ้นด้วย
อืม อืมค่ะปลอดภัย อืม ค่ะ
นะคะ แล้วพอมาวันที่สิบเจ็ดตุลาค่ะ
อืม
ดาวอาทิตย์ค่ะย้ายออกมาในเรือนการเงิน
ค่ะ
ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนวินาศย้ายเข้ามาอยู่ในการเงินแสดงว่าการเงินของคุณเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยคุณอาจจะมีการวางแผนบางอย่างที่ต้องใช้เงิน
ค่ะ
หรือมีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการเงินที่คุณอาจจะต้องทำ
อืม
ซึ่งในเวลานี้มันมีความสำเร็จเช่นคุณอาจจะไปกู้ยืมหรืออาจจะไปขอเครดิตใครไว้ในเรื่องการเงินไม่ว่าจะเป็นธนาคารหรือบุคคลหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งมันสำเร็จ
ค่ะ อืม
อืม ซึ่งมันส่งผลทำให้เดือนนี้คุณมีเกณฑ์ว่าจะได้รับเงินก้อนคุณมีเกณฑ์ว่าจะได้รับเงินจากการช่วยเหลือจากผู้อื่นหรือมีเกณฑ์ว่าการเงินของคุณน่ะเริ่มมีทิศทางที่ดีขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะอืมพอมาถึงวันที่ยี่สิบสี่ตุลานะคะ
ค่ะ
ดาวศุกร์มาทับตัวจะบอกว่านี่แหละที่รอคือยี่สิบสี่ตุลาเป็นต้นไปเนี่ยนะดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวศุภะ
อืม
แล้วเป็นดาวกระดุมพระ
ค่ะ
การเงินความสุขสำเร็จสมบูรณ์มาทับตัวอยู่คู่กับดาวพุธซึ่งเป็นเกษตร
มาทับตัวตน
หลังวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมเป็นต้นไปดวงคุณจะดีมากๆอืม
แบบเห็นได้ชัดเลยแบบ
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรอะจากดินเป็นฟ้า
ใช่แล้วจะบอกว่าคุณน่ะเป็นคนธาตุดินอยู่แล้วด้วยแล้วคู่ธาตุน้ำเนี่ยมาอยู่ในดินทำให้ดินอย่างคุณน่ะอุดมสมบูรณ์แบบ
อืม ค่ะ
ชนิดที่ว่ามากๆเออ
ปลูกพืชอะไรก็ขึ้นดี
ใช่ถึงบอกว่าตอนนี้แหละจังหวะหลังวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมไปเนี่ย
อืม
คนที่เป็นกันแล้วคิดจะทำอะไรให้รอฤกษ์ตรงนี้
อืม
ยี่สิบสี่ตุลาทำได้
ค่ะ
ข้ามถนนได้ปลอดภัยแน่นอน
ค่ะ
นะต้องบอกว่าแต่เดือนนี้เป็นเดือนที่พิมพ์อ่ะยังคงบอกว่าคุณยังเป็นลัคนาที่โชคดี
ค่ะ
แล้วจะขึ้นแท่นเป็นคนดวงดีสองพันยี่สิบแล้ว
ค่ะ
นะโดยเฉพาะเรื่องการงานของคุณเนี่ยอริออกปุ๊บดีมากๆ
ค่ะ
แต่ตัวคุณน่ะพิมพ์ห่วงเรื่องอะไรมรณะเนี่ย เป็นดาวมฤตยูมรณะเป็นมฤตยูส่งผลทำให้ตัวคุณเองอาจจะมีความกังวลคิดมากซึ่งดาวดวงนี้คุณต้องรู้จักใช้นะ
อืม
ถ้าคุณใช้มันดีๆเนี่ยมันสามารถให้โชค
ค่ะ
แล้วก็ให้บางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่คาดคิดได้
อืม อืม
นะ เพราะว่ามฤตยูเนี่ยเขาให้ใหญ่เขาให้เร็วด้วย แต่ถ้าคุณแบบกังวล ถ้าคุณคิดมาก ถ้าคุณจิตตกเนี่ยมฤตยูเนี่ยทำให้คุณป่วยได้
ค่ะ
อืมต้องบอกว่าป่วยทางนี้อาจจะป่วยทางกายหรือป่วยทางจิตก็ได้นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้สร้างกำลังใจให้ตัวเองมากๆ หลังจากที่ราหูย้ายปุ๊บ คุณมีชีวิตใหม่แล้วค่ะคุณกันนะคะ
ค่ะ
ซึ่งส่งผลไปเหมือนไพ่ยิปซีเลยค่ะ เปิดมาเห็นไหมคุณเป็นเดอะซัน
ค่ะ
ความสำเร็จมากๆ แล้วก็ชัดเจนแล้วด้วยก็คือราชาดาบ
ค่ะ
การงานคุณได้สี่ไม้เท้าก็คือมีความมั่นคงและมีคนมาช่วยเหลือ
อืม
กับเจ็ดดาบคือเงี้ยกล้าๆกลัวๆไงแต่ว่าหลังยี่สิบสี่ตุลาทำได้เลยนะอืมแล้วการเงินก็คือพุ่งมากๆก็คือแปดไม้เท้าแล้วก็ราชาไม้เท้ามีความยิ่งใหญ่ด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนความรักเห็นไหมความสบายใจมาแล้วก็คือเก้าเหรียญแต่คุณนะยึดติดชอบคิดเรื่องเก่าอย่าระลึกชาติสิคุณขา
อืม
ก็คือห้าถ้วยนะคะ
ค่ะ
บทสรุปคุณเป็น Wheel of Fortune นะคะมีการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นใหม่แล้วนะแล้วก็การงานหนักมากๆเลยก็คืองานเยอะด้วยแล้วก็คือสิบไม้เท้าค่ะ
อืม
อืม
เดือนนี้มันจะเป็นเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี
ใช่
นะคะเป็น
อืม
ทางที่ดีแล้วก็เป็นทางที่เขาเรียกว่าเงินทับตัว
ใช่
ใช่ไหมทั้งเงินทั้งงานทั้งสิ่งดีๆทั้งหลายเข้ามาเยอะแยะมากมายเป็นช่วงที่คุณรอคอยมานานค่ะ
อืม ใช่ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นใช้เวลานี้ให้เป็นประโยชน์ให้มีค่ามากที่สุดนะคะ
ค่ะ
เราสองคนเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณอ้อยไตรมาสสุดท้ายของปีแล้วนะ
เร็วไหมล่ะ
เร็วมากคือพิมพ์จะบอกอย่างนี้ว่าการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยนะจริงๆแล้วเราต้องมีการวางแผนถูกไหมคุณอ้อยเราต้องมีการวางแผนทีนี้พอไตรมาสสุดท้ายเนี่ยเราต้องเริ่มวางแผนเพื่อที่จะสู่ปีหน้า
อืม ถูกต้อง เพื่อที่จะเจอกับสิ่งใหม่ๆปีใหม่ๆสิ่งดีๆใหม่ๆมัน่จะต้องดีทั้งใจและกาย
อืม ใช ใช่
แล้วเราจะมีความสุขจากภายในเมื่อเรารู้ว่าสิ่งที่เราจะต้องเจอมันจะเจออะไร
ใช่ อืม ใช่
ใช่ไหม
ใช
เราจะได้มีความสุข
่ ใช่ไง
จากภายใน
อืมแล้วเราจะไม่ผิดพลาดเหมือนที่ผ่านมาอย่างเช่นถ้าเรารู้ว่า
อืม
จังหวะนี้เราดีปุ๊บเราต้องทำถ้าเรารู้ว่าจังหวะนี้เราไม่ดีเราควรหยุดชะลอนิ่งหรือจังหวะไหนที่เราควรเปลี่ยนเราควรปรับหรือเราควรโยกย้ายหรืออะไรก็แล้วแต่คือทุกสิ่งทุกอย่างอะถ้าเรามีคู่มือ
อืม ใช
เอ่ อ
มันง่าย
มันง่ายไงอืม
มันง่ายกว่าก็คือถึงมีอันนี้ไงเข็มทิศดวงชะตา
ใช่ ใช่ค่ะเข็มทิศดวงชะตาเนี่ยที่พิมพ์จัดทำเนี่ยนะคะพิมพ์จะบอกว่าอย่างนี้
อืม อืม
สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เนี่ยปีหน้าเนี่ยนะจะมีดาวเนี่ยมารวมกันอยู่ในลัคนามังกรเยอะมาก เยอะจริงๆคุณอ้อย ซึ่งส่งผลทำให้อะไรคนลัคนาธนูเนี่ยจะเป็นยังไงลัคนามังกรเป็นยังไงลัคนาอะไรเป็นยังไง
มันไม่ เอางี้ดีกว่าคนแต่ละราศีจะเป็นอย่างไรแต่ละลัค่นาจะเป็นยังไงแตกต่างกัน
คือ ใช อืม ใช่พิมพ์ถึงบอกว่าถ้าเรารู้วันนี้ตุลาแหละถ้าเราเตรียม
จะได้วางแผนได้
จะได้วางแผนแล้วพอดาวกระจายไปหมดเนี่ย
อืม
จะไปอยู่ในเรือนไหนอะไรยังไงบ้างซึ่งมันดีถ้าเรารู้ก่อนถ้าเราไม่รู้เนี่ยเขาเรียกได้ว่าเราเหมือนกับเราคลำทางไป
อืม
แล้วเราจะหลงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้คุณอ้อยแต่ถ้าเรารู้ปุ๊บเรารู้เลยจังหวะเนี้ยเรานิ่งชะลอหยุดหรือวิ่งหรืออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ ช่วงนี้อย่าเพิ่งเศร้ามากช่วงนี้จะต้องเตรียมพร้อมช่วงนี้จะต้องรีบลุยเพราะฉะนั้นถึงมีเล่มนี้เล่มนี้สำหรับคุณโดยตรงค่ะเพราะว่าจะเป็นการเอาวันเดือนปีเกิดของคุณเวลาเกิดของคุณ
อืม ใช่ อืม ใช่ค่ะ ค่ะ
มาคำนวณเป็นแบบของคุณคุณจะเจออะไรบ้างในสิบสองเดือนในแต่ละลัคนาจะเจออะไรบ้าง
ค่ะ
เราจะมีบอกอย่างละเอียด
ใช่ค่ะ
ให้ในนี้นะคะ
อืม ค่ะ
ราคาก็ไม่แพง
ไม่แพงเราลดจากปีที่แล้วลงมาเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทบวกค่าขนส่งคุณจะได้คู่มือเข็มทิศชะตาชีวิตเนี่ยเป็นคู่มือสำหรับ
ค่ะ
สิบสอง เดือนตั้งแต่มกราถึงธันวาในปีหน้า
อืม อ่า
อืม
คุ้มมากในเมื่อเรารู้ชะตาชีวิตรู้เส้นทางรู้ว่าใจของเราดีแล้วกายคุณก็ต้องเตรียมพร้อมด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
ถ้าคุณรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเจอสิ่งดีๆอะไรดีๆแต่ถ้าร่างกายคุณไม่พร้อมจบเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าคุณต้องมีแรงมากพอเพื่อที่จะเดินก้าวไปข้างหน้าได้เพื่อที่จะทำอะไรก็ได้ถ้าเกิดภายในคุณยังแย่อยู่ไม่ไหวค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้สลิมมีร่วมกับสถานีโหราศาสตร์จะมีโปรโมชั่นดีๆโปรโมชั่นเด็ดๆสำหรับคนที่จะต้องการทำความสะอาดภายในเพื่อที่อยากจะมีสุขภาพดีๆสำหรับคนที่ต้องการทำความสะอาดหนึ่งอันแล้วนะคะและสองสำหรับคนที่ทำความสะอาดและต้องการไม่ให้มันเกิดสิ่งหมักหมมสิ่งที่จะมาสร้างโรคภัยหรือว่าทำให้เราอ้วนเป็นเซตที่สองแล้วก็เซตที่สามสำหรับคนที่ต้องการทำความสะอาดด้วยลดน้ำหนักด้วยแล้วก็เป็นคนที่ขี้เกียจออกกำลังกายด้วยคนที่หิวบ่อยๆด้วยตัวนี้จะเหมาะสำหรับคนที่อยากลดน้ำหนักตั้งแต่สามกิโลขึ้นไปโดยไม่โยโย่
ใช่ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
แล้วคุณจะได้ทำความสะอาดได้ลดน้ำหนักและลดความอยากอาหาร คุณขี้เกียจออกกำลังกายชุดนี้เหมาะมากๆเพื่อให้คุณเตรียมพร้อมทั้งกายและใจ
อืม ค่ะ ใช่
และทางเดินชีวิตของคุณเพื่อรับสิ่งใหม่ๆดีๆในปี สองพันยี่สิบสอง หรือว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ใช่ค่ะ
นะคะเราจะเจอสิ่งดีๆไปด้วยกันค่ะ
ค่ะพิมพ์ขอเสริมเลยนะว่าสลิมมีเนี่ยเป็นของคุณอ้อย
ค่ะ ค่ะ
นะคะคุณอ้อยเป็นเจ้าของมา present เองทานเองด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้สลิมมีเนี่ยมาในส่วนตรงนี้พิมพ์อยากให้สถานีโหราศาสตร์เนี่ยต้อนรับคุณอ้อยในจุดจุดนี้นะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็พยายามบอกกับแฟนรายการด้วยว่าถ้าใคร อยากจะสนับสนุนทางคุณอ้อยเนี่ยก็ติดต่อไปได้เลยที่
อืม
แอท สลิมีไทยแลนด์นะคะ
ค่ะ
อันนี้เราเป็นครอบครัวเดียวกัน ไม่ได้ถือว่าเป็นคนอื่นคนไกลนะ
ค่ะ คืออ้อยจะบอกว่าราคานี้อ้อยให้แค่สถานีโหราศาสตร์นะปกติราคาจะไม่ใช่ราคาที่ที่เราจะขายในนี้
อืม ใช่ค่ะ อืม ใช่
เป็นราคาพิเศษอ้อยไม่ต้องไปจ้างพรีเซนเตอร์ไง
ค่ะ คือพิมพ์เห็นว่าถูกจริงๆไงถึงได้ถึง
อืมแล้วมันดีจริงๆ
ถึงได้ให้มาในส่วนตรงนี้แล้วไม่ใช่คนอื่นคนไกลเลยค่ะ
อือฮึ
คนในครอบครัวเดียวกันสนับสนุนกับคนในครอบครัวเดียวกัน
อืม ค่ะ
ก็ถือว่าสร้างเกราะกำบังให้กับครอบครัวให้แข็งแรงด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะ
เราก็จะได้เติบโตไปด้วยกัน
ค่ะ
นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ